เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ผู้เล่าอายุได้แค่ 11 ขวบ ตอนนั้นยังเรียนอยู่กิ่งอำเภอน้ำขุ่น พอถึงเสาร์อาทิตย์ก็จะพากันนั่งรถสองแถวกับพี่สาวไปหาปู่อยู่หมู่บ้านที่อยู่อำเภอเดช บ้านของปู่นี่จะเป็นสองชั้น ครึ่งล่างเป็นปูน ครึ่งบนนี่จะเป็นไม้ บ้านแกจะตั้งอยู่สี่แยกของถนนพอดี ถนนก็จะเป็นถนนลูกรังทั่วๆ ไป เลี้ยวขวานี่ คันเฮาตรงไปก็จะเป็นวัด ข้างบ้านก็จะมีต้นบักขาม เป็นบักขามหวานที่ปู่ลาวหวงมากเลย มื้อที่เกิดเรื่อง คืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ ซึ่งตัวผู้เล่ากับพี่สาวก็จะพากันเข้านอนช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 ทุ่ม คันตามบ้านนอกเฮามันก็จะมืดก็จะค่ำละเนาะ ลืมบอกไปว่าช่วงที่ไปอยู่นั้น เขาเริ่มจะเอาไฟฟ้ามาลงตามหมู่บ้านแล้วค่ะ เขาจะเอาหม้อแปลงไฟฟ้ามาตั้งตรงบ้านของผู้เล่าพอดี ซึ่งบ้านกับถนนเนี่ย เฮาย่างแค่สองสามก้าวก็เป็นถนนแล้ว ก็คือบ้านติดถนนเลยนะ มื้อนั้นกำลังพากันสิหลับกับพี่สาว ก็ได้ยินเสียงคือจั่งคนเขาเว้ากันมาแต่ไกลๆ พู้น หมู่บ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ มันมีอยู่สามคุ้ม คุ้มเหนือ คุ้มวัด ซึ่งบ้านของปู่นี่จะอยู่คุ้มวัด แล้วก็คุ้มโรงเรียน ได้ยินเสียงเขาย่างมาตั้งแต่คุ้มทางเหนือ พอย่างเข้ามาใกล้จะถึงบ้านของปู่แล้ว ก็คือจั่งมีคนเขาย่างแล้วก็ลากโซ่มานำ แล้วก็คนก็คุยกัน แต่เฮาฟังบ่ออกดอกว่าเขาคุยอิหยังกัน จนว่ามาถึงไฟกิ่งซึ่งตั้งอยู่หน้าบ้านพอดี ก็เลยพากันอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กน้อย กับพี่สาวก็พากันส่องตรงช่องไม้ค่ะ ช่องมันจะเป็นช่องไม้แตกๆ ก็เห็นมีคนนั่งเทิงเสลี่ยง แล้วก็มีผู้ชายสี่คนเขาหามอยู่ เป็นผู้ชายนุ่งเหมือนนุ่งผ้าเตี่ยว บ่ใส่เสื้อ แล้วก็ หลังจากเสลี่ยงนั่นก็จะเป็นเหมือนมีคนหามกล่อง เป็นกล่องไม้ กล่องไม้ใหญ่ๆ แล้วคราวนี้ก็ หลังจากขบวนกล่องไม้นั่นก็จะมีคนใส่แต่ผ้าเตี่ยว แต่ว่ามีโซ่ มีโซ่ล่ามนำขานำมือ ย่างนำก้นขบวนเสลี่ยงนั่น พอขบวนเสลี่ยงนั่นเลี้ยวขวาไปทางวัด อยู่ดีๆ เขาก็หยุดตรงข้างต้นบักขามของปู่ แล้วคราวนี้เขาก็หยุดกันหมดเลย หลังจากนั้น เขาก็เหมือนเขาฮู้ว่า ผู้เล่ากับพี่สาวลักเบิ่งเขา แอบส่องเบิ่งเขาจั่งซี้ค่ะ เขาก็พากันหันมาพร้อมกันเลย แต่ว่าเขาหันมาแต่หัวน่ะ ตัวเขาบ่ได้หันมานำเด้ พอเห็นส่ำนั้นน่ะ พี่สาวแกก็ เฮ้ย ฮ้องแบบ ฮ้องเฮ้ยขึ้นแบบเนี้ย ผู้เล่าก็ตกใจเหมือนกัน ก็พากันมามุดตรงผ้าห่ม ผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มขี้งา ก็จักผู้ใดเฮ็ดผ้าห่มขาดเนาะ ขาดอยู่สองสามป่อง คือจั่งถูกไฟไหม้น่ะ ก็พากันสั่น แล้วก็ยังคิดว่าฝันบ่น้อหรืออิหยัง ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมาถูกผีหลอกเนาะ เพราะว่าเห็นทีแรกก็นึกว่าเขาสิมางานมาหยังกันบ่ จนกระทั่งที่ว่าเขาพากันหันมาแต่หัว หันมาแต่คอนั่นแหละ หลังจากนั้นเขาก็พากันหัวเราะ หัวเราะกันใหญ่เลย น่ากลัวขนาด ทีนี้ก็ได้ยินเป็นคือจั่งเสียงคนแล่นขึ้นบันได แต่ว่าขึ้นได้แค่สองขั้น แล้วก็เงียบไป เสียงต้นบักขามของปู่น่ะ ก็เหมือนมีคนจับเขย่าอย่างแรงอะ เสียงหน้าตงหน้าต่างก็ปิดปึ้งปังปึ้งปัง ประตูข้างที่ผู้เล่านอนนั่นก็ปิดดังเติ้ง ขนาดปู่แกเป็นคนที่หูตึงอะ แกก็ยังได้ยิน แล้วแกก็เว้าขึ้นมาเนาะ แม่นหยังล่ะสูเอ้ย ทีนี้แกก็น่าจะไปเปิดไฟ แล้วก็เข้าห้องพระสวดมนต์ เพราะว่าห้องพระกับห้องนอนที่ผู้เล่านอนนั่นก็แค่เอาตู้กั้นเฉยๆ หลังจากคนกลุ่มนั้นเขาเดินไปทางวัด หมาทางนั้นก็เทิงเห่าเทิงหอนตามกันมาติดๆ เลย พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนาะ เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งผู้เล่ากับพี่สาวก็จะพากันเตรียมตัวกลับไปเรียนหนังสือที่อำเภอน้ำขุ่น แต่ว่าก่อนจะกลับนั่น ก็เลยไปถามปู่ แต่เวลาจะเว้ากับปู่ก็ต้องเว้าดังๆ แหน่ เว้าข้างหูแก แกก็เลยบอกว่า เขาเจ้าหามผี นานๆ จะมีเทื่อ เขาสิมาคืน 15 ค่ำ เป็นข้างแรม ปู่บอกว่าถ้ามีการหามผีแบบนี้คืออีกบ่โดนก็จะมีคนตายเพิ่มอีก คือเขามาเอาวิญญาณ เป็นวิญญาณที่หนีมาแหน่ หรือเป็นคนที่ใกล้จะถึงฆาตแล้วเขามารอท่าวิญญาณ สูถ่ามาเบิ่งเด้อ เสาร์หน้า คันสูมาหาปู่นั่น เดี๋ยวก็มีคนตาย ก็ได้แต่แนมเบิ่งหน้ากับพี่สาว ก่อนที่จะถามพี่สาวขึ้นว่า เออ เมื่อคืนเพิ่นเห็นอิหยัง เอื้อยเห็นคนที่หามนั่น มันยื่นแต่คอมาชิดกับขอบหน้าต่างเลย เอื้อยตกใจ เอื้อยก็เลยฮ้อง เอ้า บ่ แล้วโตเห็นหยัง หนูบ่เห็นหยังแล้ว เห็นแต่เขาเจ้าพากันหันแต่คอมาติ แล้วก็ยิ้มให้พวกเฮาติ เห็นส่ำนั้น โอ้ย สิ่งที่เอื้อยเห็นนั่น เป็นตาย้านคัก แล้วเสาร์หน้าเฮาสิมาหาปู่อยู่บ่ จัก เบิ่งก่อน พี่สาวก็ว่าจั่งซั้นเนาะ พอถึงฮอดวันศุกร์ยามมื้อแลง สิ่งที่ได้ยินข่าวนั่น กลายเป็นว่าปู่ของผู้เล่าได้เสียชีวิตลง หมอบอกว่าเสียชีวิตจากการที่ปู่ท้องเสียอย่างรุนแรง เห็นแต่อาสะใภ้ว่าเอาไปส่งโรงบาลบ่ทัน ปู่ก็เลยเสียชีวิตระหว่างส่งไปโรงบาล ก่อนมื้อที่ปู่จะเสียชีวิตแค่คืนเดียว อาที่เพิ่นนอนอยู่ทุ่งนา เพิ่นไปทำบ้านอยู่ทุ่งนานั่น เพิ่นลงมาเยี่ยวกลางดึกเนาะ ห้องน้ำมันอยู่นอกบ้าน เพิ่นก็แนมไปทางปลายทุ่งนา มันสิมีกอไผ่ มีโพน เขาเอิ้นว่าจอมโพนอยู่หั้นเนาะ อาลาวเห็นดวงไฟดวงใหญ่ๆ อะ ลอยออกจากจอมโพนนั่นน่ะ ลอยไปบ่ไกลหนึ่งก่อนดวงไฟนั่นจะหายไป พอมาถึงเช้าวันศุกร์ อาสะใภ้ก็ฟ้าวไปส่งข่าวว่าต้องพาปู่ไปโรงบาล เพราะว่าปู่ท้องเสียตั้งแต่มื้อคืนวันพฤหัส แต่ก็นั่นแหละ ไปบ่ถึงโรงบาล ปู่ก็ได้เสียชีวิตลง ซึ่งมันตรงกับมื้อที่ปู่เล่าให้ฟังเลยว่า คันเขามีการหามผีแบบนี้จะมีคนตายเกิดขึ้น แต่ผู้เล่าก็บ่คิดว่าจะมาเป็นปู่ของเจ้าของ หลังจากที่ปู่เสียชีวิตแล้วก็ทำบุญ 7 วันให้ปู่เรียบร้อยเนาะ อยู่ซื่อๆ ต้นบักขามที่ปู่หวงน่ะ มันก็มีแมงบ้งขนขึ้นเต็มเลย แล้วก็แมงบ้งขนนั่นก็ขึ้นเต็มบ้าน คือนอนบ้านบ่ได้ เพราะว่าแมงบ้งขนเต็มไปเบิด เป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆ คือมองไปนี่เฮาจะบ่เห็นหยังเลย เห็นแต่แมงบ้งขนดำผึดไปเบิดเลย คนอยู่บ่ได้ บ่ฮู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยัง ก็จ้างเขามาฆ่า อาสะใภ้กับอาชาย ก็จ้างเขามาฆ่า เอายามาฉีด รอบแรกนั่นก็บ่ตายเดะ รอบสอง รอบสาม จั่งเบิด แมงบ้งขนจั่งเบิด แล้วคราวนี้คนข้างบ้านที่อยู่บ้านติดกันน่ะ เขาก็บอกว่า หลังจากที่ปู่เสียได้แค่ 3-4 มื้ออะ แกก็ลงมาเข้าห้องน้ำนี่ล่ะ คือคนบ้านนอกส่วนใหญ่เขาสิทำห้องน้ำไว้ข้างนอกตัวบ้าน เขาลงมาเข้าห้องน้ำ แล้วเขาก็แนมไปเรื่อยแหละ แล้วไฟกิ่งมันก็ไปกระทบกับเงาเงาหนึ่ง ก็เลยมองตามเงานั้น มองไล่ระดับขึ้นไป ก็ไปเห็นว่ามีคนนั่งอยู่บนหลังคาบ้านของปู่ เป็นเหมือนคนนั่งก้มหน้า แต่ว่าเสื้อบ่ใส่ นุ่งคือจั่งนุ่งผ้าเตี่ยวนี่ล่ะ เฮาแนมบ่เห็นหน้าเขาดอกว่าเป็นผู้ใด หลังจากนั้นป้านั่นลาวก็บ่เข้าละห้องน้ำ ลาวก็ขึ้นบ้านลาวนอนเลย พอถึงตอนเช้ามา ป้าคนนั้นแกก็ค่อยมาเล่าให้ฟังว่าแกเห็นเหมือนมีคนนั่งบนหลังคาอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังบ่ทันรู้ว่าคนที่มานั่งนั่นเป็นผู้ใด บางคนเขาก็ว่าน่าจะมากับขบวนหามผีที่ได้ยินกันคืนนั้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ